Hello everyone, my name is prapasiri noitem. My nickname is ครูวาย Today I read Phonics English. มาฝึกอ่านคำที่หนึ่งกันเลยค่ะ A หนึ่งสระแอ H H N D D H A N hand มือ A หนึ่งสระแอ H H T T H A T hat หมวก E หนึ่งสระเอ H H L P P H A L help ช่วยเหลือ E หนึ่งสระเอ H H N H A N hen แม่ไก่ I สองสระไอ H H D D H I D hide แอบหรือซ่อน O หนึ่งสระอ H H T T H O T hot ร้อน O หนึ่งสระอ O หนึ่งสระอ H H T T D D G G H O T hot D O G dog hot dog ไส้กรอก U หนึ่งสระอะ Y หนึ่งสระอี H H N G ง G G R H A ง หัง กรอีกรี hungry หิว I สองสระไอ D D เอ I ไอ D เอียเดีย ไอเดีย ความนึกคิดหรือความคิดเห็น นักเรียนฝึกอ่านกันหลาย ๆ รอบนะคะ ครูวายเป็นกำลังใจให้ค่ะ